ก็ สวัสดีนะครับ พี่ๆนาๆนะครับ ลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ผมช่างเสครับ นะครับ เจออีกแล้วครับ ไม่ยอมรับของอีกแล้วนะครับ เจออีกแล้วผม นะครับ งานตลาด นะครับ ชุดงานตลาดนี้ผมจะไม่เอามาขายแล้วนะครับ ทีนี้ นะครับ นอกเสียจากว่าลูกค้าจะมัดจำนะครับ มัดจำก็ต้องรอเดือนหนึ่งแบบนี้นะครับ ผมจะรวมยอดทีเดียวแล้วก็สั่งมานะครับ ถึงจะได้นะครับทีนี้ ผมไม่เอาแล้วนะครับ ทีนี้แบบจองมาเรื่อยเปื่อยนะ ไม่ได้มัดจำนะ ผมนี่ไม่รู้จะหักหรือเปล่าให้ดูครับนี่ สภาพนะครับ นี่ผมยังไม่ได้แกะดูนะครับ นี่เป็นงานตลาดนะครับ นี่คุณสนอ พี่ดูคลิปนี้อยู่นี่ครับ ฝากถึงพี่สนอสีแก้วนี้ด้วยนะครับ ผมส่งสินค้าให้2วันนะครับ ผมส่งสินค้าให้2วันแล้วนะครับ แล้ววันที่2ที่3มาบอกผมขอยกเลิกครับนะครับ ยกเลิกได้ยกเลิกไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมส่งสินค้าไปให้พี่แล้ว2วันนะครับ สินค้าจะถึงบ้านแล้วนะครับ สินค้าจะถึงหน้าบ้านแล้วนะครับ พี่เขาบอกมาผมขอยกเลิกครับ มันไม่ได้นะครับ แบบนี้ผมส่งสินค้าไปแล้วนะครับ แล้วอยู่จังหวัดชุมพรนะครับ ดูนะครับ จังหวัดชุมพรนะครับ กว่าจะไปถึงชุมพร แล้วของตีกลับมาสกลนครนะครับ มันกี่วันนะครับ แล้วดูสภาพ นะครับ ของที่กลับมาดูกล่องนะครับนี่ หักแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าข้างในนะครับ ปืนจะหักหรือเปล่านะครับ ผมยังไม่รู้เลยถ้าปืนหักนะครับ ถ้ามันคดนี้ผมคือจบเลยนะครับ กำไรที่ผมเอามาทั้งหมดเลยนะครับ รอบละ10กว่ากับ10กระบอกนี้คือหมดเลยกำไร แล้วดูตรงกลางเนี่ย ตรงกลางนี่ก็หักนะครับ เนี่ยครับนี่ ตรงเนี้ยนี่เห็นไหมนี่ นะครับ ตรงนี้นี่หักเลยไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเนี่ย สภาพมันตรงนี้เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูตรงนี้เลย แต่ถ้ามันไม่หักก็ถือว่าผม โอเคไปนะครับ ฝากถึงพี่ด้วยนะ พี่จะมาหาสั่งของคนอื่นเรื่อยเปื่อยแบบนี้มันไม่ได้นะครับนะครับ เอาแบบเราพร้อมจริงๆนะครับ เราพร้อมจริงๆถึงค่อยสั่งนะครับ ฝากถึงพี่สนอด้วยนะครับนะ ค่าส่งผมก็ต้องเสียนะครับ ก่อนจะเอานะ โทรคุยปรึกษากับเมียให้ดีๆก่อนนะครับ ว่าเมียอนุญาตหรือเปล่านะครับ นะ ไม่รู้ว่าหักหรือเปล่านะครับของผม แล้วดูมากลับมาสภาพแบบนี้จากชุมพรนะครับ มันไม่ใช่ใกล้ๆเนาะกว่าจะ ไปกลับ ทีนี้ก็คือผมจะไม่เอามาให้แล้วนะครับทีนี้นะครับ ถ้าไม่หักเสียหายโอเคนะครับผมก็ต้องขายเอา ทุนคืนนะครับขายให้ลูกค้าคนถัดไปเนาะ เอาทุนผมคืนนะครับกำไรคือมันไม่มีแล้วนะครับเพราะว่า รอบนี้ก็คือตีกลับมา2-3กระบอกแล้วนะครับก็คือหมดแล้วกำไรนะครับ เพราะว่าผมหมดกำไรไปกับค่าส่งหมดแล้วนะครับ ผมกำไรผมไปกับค่าส่งหมดแล้วผมแค่เอาแค่ขายเอาทุนคืนแค่นั้นนะครับ ต้องแกะดูก่อนนะครับว่า ผมก็แถมให้ครบหมด นะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้คือมันเป็นงานตลาดนะครับ งานตลาดงานค่ายนะครับ ผมต้องแกะดูตัวรางนะครับ แล้วก็พานท้ายนะครับว่ามัน หักหรือเปล่านะมันเสียหายหรือเปล่าถ้าไม่หักเสียหายเดี๋ยวผมส่งให้ลูกค้า ท่านใหม่นะครับที่อยากได้นะครับ ตัวนี้ นะ ขอวางกล้องแป๊บหนึ่งครับ ผมเจอหลายรอบแล้วนะครับเอางานตลาดมาก็คือ มันปัญหาคือมัน ผมไม่ได้มัดจำนะครับไม่ได้มัดจำ ลูกค้าก็เลย ปฏิเสธของง่ายนะครับก็คือไม่รับก็ได้นะครับเพราะว่าไม่ได้เสียค่ามัดจำเนาะ ทีนี้นะครับผมจะแจ้งลูกค้าเลยนะครับ ถ้าลูกค้าจะเอานะครับลูกค้าต้องมัดจำก่อนนะครับ ถ้าปลายทางราคามัน 1,800 นะครับ ราคาปลายทางก็คือรวมส่งปลายทาง 1,800 บาท อย่างน้อยๆลูกค้าก็ต้องมัดจำไว้ 300 บาทนะครับ ที่เหลืออีก 500 บาทก็คือปลายทาง นะครับ ดูก่อนครับมันงอหรือเปล่า โอเคครับ ตัวรางไม่เป็นไรครับ ผ่านตัวราง เดี๋ยวดูท้าย โอเคครับ ถือว่าผมโชคดีไปครับนะครับ ไม่หัก นะครับท้ายรางไม่หักนะครับ โอเคถือว่าผมโชคดีไป นะครับท้ายรางไม่หัก เนี่ยครับนะ ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากได้เอาไปนะครับ ก็ ทักมาหาผมได้หรือโทรมาหาผมได้ครับให้ดู เนี่ยครับ อุปกรณ์ก็จะมีนี่ครับอยู่ในนี้แล้วอุปกรณ์น่าจะไม่เสียหายนะครับผมไม่ได้แกะตัวนี้ ก็คือมีกระบอกสายนะครับกระบอกสายแล้วก็ยางนี่หนึ่งคู่นะครับยางนี่หนึ่งคู่ เนี่ยครับไม่ได้เสียหายครับโอเคอยู่นะครับนี่ก็คือผมจะขายเอาแค่ทุนคืนแค่นั้นนะครับ กำไรผมไม่มีแล้วนะครับ ก็คือผมจะไม่ได้เอามาขายแล้วทีนี้เพราะว่าผมไม่ได้มัดจำ ตัวเนี้ยนะครับถ้าลูกค้าอยากได้จริงๆคือต้องมัดจำ นะครับมัดจำแล้วก็ต้องรอคิวเดือนหนึ่งก็คือรอเพื่อนนะครับสมมุติผมรวบรวมได้10กระบอกแบบนี้นะครับ ผมถึงค่อยเอามานะครับถ้ารอไม่ได้ก็คือไม่ได้เอามาขายแล้วครับ ไม่ไหวนะครับ เพราะว่าลูกค้าอยากได้ของถูกราคาถูกๆบางท่านอยากได้แบบถูกๆเอาแบบ แค่พอยิงพอใช้ได้นะครับ แบบนี้นะครับ เน้นใช้งานเนาะเน้นใช้งานนะครับ ไม่ได้เน้นสวยงาม ก็คือผมเอามาให้นะขายให้ในราคาถูกๆ แต่ว่าลูกค้าบางท่านนะครับ ลูกค้าบางท่านมักง่ายนะครับ เห็นราคาถูกปุ๊บนะครับ โทรสั่งโทรสั่งโทรสั่งนะครับ พอถึงวันส่งนะครับ ผมส่งสินค้าให้ไปแล้วนะครับ ลูกค้าไม่ยอมรับสินค้านะครับทีนี้สินค้าตีกลับมาตีกลับมาตีกลับมานะครับ ผม หมดเลยนะครับ นะ คลิปนี้ก็ฝากถึงด้วยนะครับ พี่ๆนะที่สั่งของผมแล้วไม่รับนะครับ ทีนี้ต้องมัดจำอย่างเดียวนะครับ ลูกค้าที่สนใจที่อยากได้นะครับ ผมไม่ไหวนะครับที่เอามาถ้าไม่มีปลายทางถ้าไม่มีมัดจำ นะครับ ถ้าไม่มีมัดจำก็คือนะครับ ไม่ไหวนะครับ มันก็จะแถมลูกดอกมาให้นี่ครับ1ดอก นะครับ แล้วก็ยาง1คู่กระบอกสายนะครับกระบอกสายสาย PE นะครับ ก็คือพร้อมใช้งานพร้อมยิงนี่ครับ ตัวนี้ครับ เก็บไว้นี่ แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นๆผมน่าจะรีวิวชุดเดือนธันวาคมให้ดูนะครับ เพราะว่าผมเซาะร่องใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็เหลืออีกประมาณ 3-4 ท้ายนี่ครับ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็เก็บรายละเอียดแล้วก็ขัดลงสีนะครับ น่าจะใช้เวลาไม่เกินอาทิตย์หนึ่งนะครับ ชุด ถ้าเป็นงานของผมเนาะ ชุดเดือนธันวา แล้วก็มี เข้ามาเสริมก็จะมี แว่นตานะครับ แว่นตา นะครับ ตัวนี้อันละ150 บาทนะครับ เป็น เลนส์ยิงปลาโดยเฉพาะเลยนะครับ เป็นแว่นยิงปลาโดยเฉพาะ เป็นสีชาเห็นไหมครับเนี่ยสีชาทรงสปอร์ตนะครับ อันละ100ครับ เนี่ยครับ เป็นสีชานะครับ เหมาะสำหรับกลางแจ้ง เนี่ยครับ เป็นเลนส์โพลาไรซ์นะครับเนี่ยครับ เลนส์โพลาไรซ์นะครับนี่ นะครับ สีชานะครับ เลนส์โพลาไรซ์สีชาอันละ100นะครับ เป็นทรงสปอร์ตใส่แล้วมันจะครอบตาได้ดีนะครับ ทรงสปอร์ตมันจะโค้งนะครับ มันจะโค้งนะครับ สีชาอันละ100นะครับ สินค้าเข้ามาเยอะอยู่ครับ ผมฝากนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ สินค้าเข้ามาเยอะ เอามาเยอะอยู่ครับนี่ นะครับอันละ100นะครับ แล้วก็ลูกดอกตอนนี้มีแต่หัวธรรมดานะครับ ลูกดอกก็ดอกละ50 บาท นะครับ ลูกดอกก็มีดอกละ50 บาท เป็นหัวตะปูแบบนี้ครับ นะครับ หัวธรรมดาแบบนี้ลงน้ำมันเสียงมันจะเงียบนะครับ เสียงมันจะไม่ค่อยดังเหมือนหัวพอก นะครับ หัวพอกลงน้ำเสียงจะดังหน่อย แต่ถ้าแบบหัวแบบนี้ลงน้ำเสียงจะไม่ค่อยดัง นะครับ ดอกถ้าเป็นลูกดอกดอกละ50 บาทนะครับแว่นตาอันละ100นะครับ ราคาที่แจ้งมายังไม่ได้รวมส่งนะครับ แล้วก็จะมีสาย PE นะครับ สาย PE นะครับ150 ปอนด์100 ปอนด์กำลังมานะครับ แล้วก็เชือก นะครับเชือก เกี่ยวลูกดอกหาง มัดยางเกี่ยวลูกดอกเนาะ เมตรละ15 บาทนะครับตัวนี้ เมตรละ15นะครับไกก็มีนะครับไกเหล็ก200 บาทนะครับ ไกเหล็ก roller นะครับ roller นี้ก็ยังมีอยู่นะครับ แล้วก็จะเป็นยาง นะครับ ยาง13 มิลเส้นละ90 บาทตอนนี้ยังเหลืออยู่นะครับ ตอนนี้ยังเหลือยาง13 11นะครับ11แล้วก็14นะครับยังพอมีอยู่นะครับตัวนี้นะครับ ยังพอมีอยู่นะครับ14เส้นละ100 13 90 11เส้นละ80แล้วก็ยางมัดสำเร็จก็มีนะครับคู่ละ อันนี้เป็นยาง14นะครับคู่ละ90 บาทนะครับ14คู่ละ90 บาท มัดสำเร็จครับแต่ถ้าเป็น13มัดสำเร็จนะครับ คู่ละ80 บาทนะครับ มัดสำเร็จ นะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรจะรีวิวให้ลูกค้าได้ชมแล้วนะครับ ถ้าลูกค้าแล้วก็มีเหล็กทำลูกดอกก็มีนะครับ มันหายากครับเหล็กตัวนี้นะบางท่านหาแบบ แทบพลิกแผ่นดินหาก็หาไม่ได้นะ ไอ้นี้เป็นเหล็กลูกดอกที่เขาเอาไว้ทำเป็น ไอ้เหล็กดำยิงครับปืนดำยิงครับผมเป็นนะครับตัวนี้ ลูกมันขนาด7มิลนะครับเหล็กขนาด7มิลหรือใหญ่กว่า ปากกานะครับใหญ่กว่าปากกานิดนึงเดี๋ยวเทียบให้ปากกาให้ดู ยาว1.10 เมตรนะครับ เนี่ยครับ เล็กกว่าปากกานิดนึงเห็นไหมครับนี่ นะครับ มันจะเล็กกว่าปากกาอยู่นิดนึงขนาด7มิลนะครับ ขนาด7มิลนะครับยาว เมตร 10นะครับ เขาเอาไว้ทำเป็นปืนดำยิงนะครับลูกปืนดำยิงเนาะ บางท่านหาอยู่นะครับเนี่ยหายากนะครับผมหายาก นะครับนานๆมันจะมีมานะครับเหล็กดำยิง เหล็กขนาด7มิลนะครับยาว เมตร 10นะครับเส้นละ70 บาทนะครับ ตัวนี้ถ้านาสนใจนะครับ ราคายังไม่ได้รวมส่งนะครับตัวนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าพี่ๆนะท่านไหนอยากได้กระบอกนี้ครับเหลือกระบอกสุดท้ายแล้วนะครับตีกลับไปตีกลับมาอยู่นี่แหละนะครับ ก็ 1,800 บาทนะครับรวมส่ง นะครับ แต่ถ้าโอน 1,700นะครับรวมส่ง นะครับ คลิปนี้ผมก็ฝากพี่ๆนะไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับพี่ๆนะลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอนะครับ ที่กดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปเนาะนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตตอนเย็นๆให้ชมนะครับชุดเดือนธันวานะครับ ชุดเดือนธันวาเดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วพี่ๆนะนะครับใจเย็นนะครับ ถ้าสนใจก็บอกนี้ก็โทรมานะครับเบอร์ 0986253806 นะเบอร์โทร ID ไลน์นะครับอันเดียวกัน Facebook อิสระภาพนะครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ